มื้อนี้เช้าวันศุกร์ที่สิบสาม เป็นจั่งใดน้อทางบ้านพี่น้องฝนตกบ่ ทางอำเภอกุฉินารายณ์บัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์ฝนตกเมิดมื้อเมิดคืนจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ค่ะเพื่อนๆเอ้ยมาเบิ่งแหน่ ไปไสบ่ได้เฝ้าระวังน้ำจะขึ้นมาท่วมเรือนเจ้าของ เพราะว่า เรือนตั้งอยู่ กลางเกาะ กลางคลอง กลางไร่นาเก่าค่ะ บาดที่นี่พอแต่น้ำ ฝนเพิ่นหลั่งลงมาจากเทิงฟ้าถึงสิตกบ่หลาย แต่ว่า น้ำเฮาบ่มีหม้องระบายออกเนาะค่ะเนาะ เขาเฮ็ด กำแพงตันไว้ค่ะหม้องหั้น พวกเห็นแก่ตัว พวกบริษัทใหญ่ๆ เขามาสร้าง บริษัทละเฮ็ดกำแพงไว้ กั้นทางน้ำของเฮา ซึ่งขณะที่เขาสร้างตอนนั้นแอดมินบ่ได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะมีแต่ลูกแต่เต้าน้อยๆอยู่ ก็เลยบ่รู้จักความว่าสิเฮ็ดจั่งใด บ่ได้ไปคัดค้านบ่ได้ไปแจ้งเทศบาลเพิ่นมาเบิ่งค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ก็ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า เมื่อน้ำฝนตกขึ้นมาหลายๆแล้ว น้ำบ่มีหม้องระบายค่ะ เบิ่งดูบัดทีนี้ พู้นปองพู้นเด้อปองหม้องต้นบักพร้าวหม้องนี้ล่ะ น้ำมันสิลงรูน้อยๆจอกหลอกหม้องนี้ เพราะว่าตอนหลังมาไปขอเทศบาลเพิ่นมาซอย เพิ่นก็เลย ขอให้กับทางอีกบริษัทอีกบริษัทหนึ่งเด้ค่ะบ่แม่นบริษัท บ่แม่นบริษัทหม้องนี้เด้อบ่แม่นบริษัทกำแพงสูงๆนี่เด้อ อีกบริษัทหนึ่งอยู่ข้างๆกัน ขอว่าให้เฮ็ดท่อลอดใต้พื้นของเขาเจ้า ให้น้ำออกไปสู่ลำห้วยก็ลงน้ำร่วมกันเนาะค่ะเพื่อนๆ แต่ว่า กะ เฮ็ดจั่งใดล่ะ น้ำก็ระบายช้าช้าเพราะว่าปล่องมันน้อยรูมันน้อยเนาะ นี่แหละเนาะชีวิตของคนจนเพื่อนๆเอ้ยเฮ็ดอิหยังก็บ่สู้นายทุนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ตั้งแต่ว่า ภาวนา ให้ น้ำนี่ระบายออกไปค่อยๆระบายออกไปเนาะค่ะ อย่าสิ มาท่วมเฮือนท่วมซานเฮาเถาะ เพราะว่าเฮาอยู่นี่ก็อยู่เฮือนหลังเดียวอยู่ผู้เดียว บ่มีผู้ใดมาซอย เบิ่งเด้อเพื่อนๆน้ำใกล้จะท่วมเฮือนแล้วตอนนี้ ก็ขึ้นมาสูงขึ้นมาเรื่อยๆเด้ค่ะ แต่ว่าก็บ่มีทางสิแก้ปัญหา ได้แต่เฝ้าระวังเบิ่งว่า น้ำเพิ่นสิขึ้นฮอดระดับใดเนาะ แล้วก็ถ้ามันขึ้นสูงมาอีหลี เฮาก็ต้อง เก็บของขึ้นที่สูงค่ะเพื่อนๆนี่ กำลังขึ้นมาฮอดหม่องไม้นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำหม่องนี่กำลังขึ้นมาเนาะ นี่มาเบิ่งถ้าขึ้นพ้นไม้หม่องนี้ขึ้นมาก็คือท่วมบ้านเลยเด้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดน้อชีวิตคนจนเฮาน้อ นี่ล่ะ นี่ เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจะท่วมบ้านแล้วเฮ็ดจั่งใด หัวทั้งพุ่นน้ำก็สอดทะลุเข้ามา ทะลุเข้ามาเรียบร้อยแล้วน้ำก็วนไปหม่องทางหู้น้อยๆหม่องต้นมะพร้าวอยู่ แต่ว่าก็วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะค่ะก็เลย จักสิแก้ปัญหาจั่งใดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย มาเป็นกำลังใจให้แอดมินแหน่เด้อค่ะแอดมินกับผู้สูงวัยแล้วจักสิหาผู้ใดมาซอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะที่เข้ารับชมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว่า หลังจากมื้อนี้ไปถ้าฝนยังบ่เซาตกน้ำเพิ่นสิท่วมหรือเพิ่นสิไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขออนุญาตไปเก็บของขึ้นที่สูงก่อนค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงค่ะเด้อสวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วบ่ยาย